สวัสดี สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาคุยก่อนเขี่ยบอลกับพรีเมียร์ลีกนัดที่ สี่ ของฤดูกาลจะเป็นการพบกันของเชลซีเจอกับแอสตันวิลล่าเตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของเชลซี อ่าวันนี้ก็จะมาดูภาพการฝึกซ้อมของนักเตะกันก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่าลูดิเกอร์ลูกากูโหยิ้มแป้นกันเลยตอนฝึกซ้อม อันนี้อ่ามาเตโอโควาซิชกลับมาจากแคมป์ทีมชาติโครเอเชียนะครับก็มาเริ่มฝึกซ้อมกับเชลซีแล้วเตรียมพร้อมในเกมวันนี้อลอนโซ่กับทิวโหสีผมสีนี้คือเทียโกซิลวา โอ้นี่บอยแบนด์ของเชลซีนะครับ สองคนนี้ทำไมทำหน้าคล้ายกันเลย ทิโมเวนเนอร์ทำหน้าเครียดเชียว อันนี้อ่าก็จะเป็นเกป้า หน้ายิ้มแย้มรู้สึกตั้งแต่ที่ซาอูย้ายมาให้เชลซีอ่ะเกป้าจะรู้สึกแบบมีความสุขมากขึ้นนะครับผมบอกว่าสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนสนิทกัน ตั้งแต่อ่าสเปน ชุด Academy แล้ว มาดู press conference ของโทมัสทูเคิลกันก่อนนะครับผมโดยนักข่าวถามทูเคิลว่าคิดยังไงกับการเซ็นสัญญากับซาอูนิเกสจากแอตเลติโกมาดริดนะครับผม ทูเคิลก็บอกว่าถ้าผมต้องลงแข่งทั้งซีซั่นนะด้วยการมีกองกลางเพียงสามคนอย่างกองเต้จอร์จินโญ่และโควาซิชผมคงรู้สึกประหม่าเหมือนกันนะเพราะสามคนนะมันจะเพียงพอกับโปรแกรมการแข่งขันของเราไหม และทูเคิลบอกว่าซาอูเป็นเป้าหมายของเชลซีมาระยะหนึ่งแล้วไม่ใช่เพิ่งมาสนใจตลาดรอบนี้นะครับผม และทูเคิลบอกว่านี่ไม่ใช่เป้าหมายของเชลซีอย่างเดียวซาอูเป็นเป้าหมายของผมเหมือนกันประมาณว่าจะบอกว่า ทูเคิลน่ะสนใจ ซาอูตั้งแต่ตอนคุมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมเมื่อสองฤดูกาลที่แล้ว และนักข่าวถามว่าโรเมโอลูกากูอ่ะมีโอกาสได้ลงเล่นในเกมนี้ไหมเนื่องจากในเกมทีมชาตินะครับผมที่ปกติเราต้องแข่งกันสองนัดแต่ลูกากูขอโดนใบเหลืองก็เลยแบบออกมาก่อนแล้วก็ยังไม่กลับมาแข่งทีมชาตินะเจ้าตัวบอกว่าขอสแกนก่อนรู้สึกแบบมีอาการแปลกๆที่ต้นขา ก็เลยนักข่าวก็เลยสงสัยว่าเออลูกากูจะได้ลงไหมในเกมนี้โดยทูเคิลตอบว่าลูกากูสบายดีและพร้อมที่จะลงเล่นในเกมนี้ เตรียมตัวรอดูกันเลยนะครับผม นักข่าวถามทูเคิลว่าเราจะเห็นแวนเนอร์กับลูกากูได้เล่นด้วยกันไหมในอนาคตจากผลงานยอดเยี่ยมของแวนเนอร์ในทีมชาติเยอรมันนะครับผมที่เจ้าตัวยิงสามเกมติดเลย ทูเคิลบอกว่าผมจะพยายามหาเกมที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันได้ ซึ่ง มันก็ไม่แน่ว่าทั้งคู่จะได้ลงเล่นด้วยกันนะครับผมใช้คำว่า ไม่แน่แสดงว่าก็มีสิทธิ์นะครับผมในอนาคต อ่าแล้วทูเคิลบอกว่านักเตะทุกคนนะกลับมาจากทีมชาติและพร้อมลงเล่นหมดทุกคนนะครับผมยกเว้นสองคนนี้ กองเต้และพูลิสิตนะครับผมที่จะไม่พร้อมลงเล่นในเกมนี้โดยกองเต้บาดเจ็บมาจากเกมกับลิเวอร์พูล แต่ว่าเราจะลองดูอีกทีว่ากองเต้จะพร้อมในเกมแชมเปี้ยนลีกที่จะพบกับเซนิตในวันอังคารนี้ไหม ส่วนพูลิสิตนะครับผมบาดเจ็บที่ข้อเท้าจากเกมทีมชาตินะครับพักประมาณสิบวันเลยนะครับโอ้โห น่าเสียดายเพิ่งหายจากโควิดมาไปเตะทีมชาติก็กลับมาเจ็บอีก ผมว่าแบบพูลิสิตเนี่ย ถ้าแบบจะไม่สุดจริงๆอ่ะน่าจะเป็นเพราะร่างกายของเขามากกว่า เป็นแบบการพัฒนาร่างกายที่แบบ อ๋อเขาเจ็บง่ายเหลือเกินช่วงนี้ มาผมก็มี press conference ของดีนสมิธกุนซือของแอสตันวิลล่ามาฝากเหมือนกันนะครับผม โดยนักข่าวถามดีนสมิธว่ารู้สึกยังไงที่จะเจอกับเชลซีในเกมวันพรุ่งนี้นะครับ โดยเชลซีอ่ะโดยดีนสมิธบอกว่าเชลซี เป็นทีมที่ดีและมีโค้ชที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยมันจะเป็นงานที่ยากมากๆของเราที่จะเจอกับเชลซีในวันพรุ่งนี้นะครับผม อันดับปัจจุบันของ ทั้งสองทีมก่อนลงเตะนะครับผมเชลซีอยู่ที่สี่นะครับผมแข่งสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งมีเจ็ดแต้มนะครับส่วนแอสตันวิลล่าอยู่ที่สิบเอ็ดของตารางแข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่แต้มนะครับ ผลงานเจอกันฤดูกาลก่อนนะครับผมในเกมแรกที่เชลซีเจอกับแอสตันวิลล่าเหมือนกันในบ้านนะครับผมตอนนั้นยังเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดอยู่เป็นเชลซีเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและอีกนัดเกมสุดท้ายของฤดูกาลเลยครับที่เชลซีแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งและอัสปิลิโกต้าโดนใบแดงท้ายเกม อ่าเรียกว่าฤดูกาลที่แล้วเจอกันเชลซีทำผลงานไม่ค่อยดีนะครับผมปีนี้เราจะมาล้างตากัน แผนการที่คาด อันนี้ WhoScored นะครับในเว็บ WhoScored WhoScored เขาให้แอสตันวิลล่ามาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ อ่าประตูก็จะเป็นสเตียครับผมอันนี้จะเป็นจริงๆอ่ะประตูตัวจริงเขาคือ เอมิโนมาติเนสนะครับผมแต่ด้วยการที่เขาเดินทางไป แข่งในทีมชาติอ่าอาร์เจนตินามาทำให้เขาต้องกักตัว ก็จะเป็นสเตียลงแทน กองกองหลังสี่คนซึ่งคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นคอนซ่ากับไทรอนมิง แบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นมาติแคสแล้วก็แมตต์ทาเก็ตนะครับผมส่วนกองกลางสี่คนคู่กองกลางก็จะเป็นแม็กกินกับหลุย ปีกซ้ายขวาก็จะเป็นเอลอันวาเอลกาซี่แล้วก็เลออนไบลี่กองหน้าสองคนก็เป็นเดนนี่อิงแล้วก็ ออลลี่วัตกินนะครับ ผู้เล่นที่ไม่พร้อมของแอสตันวิลล่าอาจจะเป็นเทซิเก้บาดเจ็บอยู่นะครับผมเช่นเดียวกับเดนนี่เดวิสก็บาดเจ็บอยู่แล้วก็แบกตองเตาเล่เด็กเก่าเชลซีที่ทำให้เชลซีโดนแบนในการตลาดก็บาดเจ็บแต่แต่มีข่าวว่ากลับมาซ้อมเบาๆได้กับทีม สองสาม วันก่อนแล้วอาจจะมีชื่อตัวสำรองก็ได้ แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เอมิลิโนมาติเนสนะครับผมต้องไปกักตัวหลังจากกลับมาจากทีมชาติเช่นเดียวกับ เอมิลิโนบูเอนเดีย ที่เพิ่งซื้อมาทุบสถิติสโมสรซื้อมาจากอาร์นอริชซิตี้นะครับผมในฤดูกาลนี้ อ่าส่วนเชลซีก็มาในระบบเดิมนะครับผม สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอดูอาร์เมนดี้เหมือนกันเซนเตอร์สามตัวก็จะเป็นลูดิเกอร์ อ่ายืนกับเอ็กเทนเซนแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นเทียโกซิวา อ่ากองกลางสี่คนก็จะเป็นอลอนโซวิงแบ็กซ้ายอัสเปริกเวต้าวิงแบ็กขวาจอร์จินโยโควาซิชเป็นคู่กลางนะครับผมส่วน ตัวคู่หน้าทำเกมก็จะเป็นเมสันเมาส์กับไคฮาร์เบิร์ตนะครับผมกองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นลูกากู อันนี้ถ้าบางคนสงสัยนะครับผมว่าทำไมซิลวายังสามารถลงได้อยู่ อ่าเมื่อประมาณตอนเช้าวันนี้ครับผมเขาทางพรีเมียร์ลีกออกมาประกาศยืนยันแล้วว่า นักเตะที่เดินที่ที่ไม่ที่ปฏิเสธการไปเล่นกับทีมชาติบราซิลนะครับผมสามารถลงเล่นได้แล้วก็ทำให้ซิลวามีโอกาส ที่จะลงเล่นในเกมนี้ส่วนริสเจม โดนใบแดงนะครับผมก็จะเป็นอัสปิลิเกต้ามา เออผมมองว่าคู่หน้าเนี่ยสองอ่าคู่ทำเกมสองคนเมาส์กับฮาวเวิร์ดเนี่ยมีโอกาส คนใดคนหนึ่งอาจจะได้พักนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเล่นเกมในทีมชาติมาเมสันเมาส์ล่าสุดก็เพิ่งเล่นมาเก้าสิบนาทีเต็มๆเลยนะครับผม เมื่อวันเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี่เองในเกมทีมชาติอังกฤษ อ่าอาจจะเป็นฮาคิมซีเยกก็ได้เพราะว่าไม่ได้ติดทีมชาติแล้วก็ลงฝึกซ้อมกับเชลซีตลอดเลยหายเจ็บแล้วด้วยก่อนหน้าที่จะหายเจ็บก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม อ่าโอเคนักเตะที่ไม่พร้อมลงสนามของเชลซีในพรุ่งนี้นะครับก็ต้องก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมก็เป็นเอ็งโกโลกังเต้บาดเจ็บจากเกมลิเวอร์พูลพูลิสิตบาดเจ็บจากทีมชาตินะครับผมแล้วก็ลีสเจมโดนใบแดงมาในเกมลิเวอร์พูลเหมือนกัน สถิติน่าสนใจนะครับสิบหกนัดหลังสุดที่เชลซีเจอกับแอสตันวิลล่าในสแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีแพ้เพียงแค่หนึ่งนัดนะครับผมและชนะสิบเอ็ดและเสมอไปสี่ สกอร์ทั้งคู่ที่เจอกันและยิงเยอะสุดนะครับจะเป็นปี สองพันสิบสอง เชลซีถล่มไปแปดประตูต่อศูนย์นะครับผม หากเชลซีชนะในนัดนี้จะเป็นชัยชนะที่หกร้อยในพรีเมียร์ลีกนะครับผมต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็หากลูกูยิงในนัดนี้ได้จะเป็นลูกแรกของเจ้าตัวในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยเนื่องจากตอนที่อยู่กับเชลซีครั้งแรกยังไม่เคยยิงได้เลยนะครับ คู่สกอร์ให้คาดการสกอร์ชนะเชลซีชนะนะครับผมสามประตูต่อหนึ่ง อันนี้ผมก็จะแบบมามีวิเคราะห์เกมสั้นๆนะครับผมอันนี้เป็นส่วนตัวของผมเอง รูปเกมรูปทรงเกมเชลซีน่าจะเป็นขึงเป็นทีมเป็นทีมที่ขึงบุกนะครับผมด้วยแผนของวิลล่าที่อัดกองกลางมาถึงสี่คน เชลซีนะครับผมต้องระวังเรื่องการจ่ายบอลครองบอลในแดนกลาง ต้องไม่พลาดกันง่ายๆนะครับผมเพราะว่า อาจจะโดนการตัดบอลและสวนกลับของปีกที่มีความเร็วของทั้ง อ่าอย่างเช่นไบลี่แล้วก็อันวาเอลกาซี่นะครับผมและยังมีสองกองหน้าที่มีความเร็วอย่างออลลี่วัตกินและกองหน้าที่มีการจบสกอร์ที่เฉียบคมอย่างเดนนี่อิง เชลซีต้องระวังจุดๆนี้ให้ดีนะครับผมไม่เสียบอลง่ายๆเพราะว่าเขาเตรียมโต้กลับแน่ผมแต่ละตัวนี่ความเร็วจีจ้าทุกคนเลย แต่ผมว่าการครองบอลของแดนกลางเชลซีอ่ะ ที่หากมีจอร์จินโญ่และโควาซิชลงครับผมซึ่งคนหนึ่งเชี่ยวชาญการเลี้ยงบอลพาบอลขึ้นหน้าและอีกคนหนึ่งเคาะบอลง่ายๆในการหนี pressing คู่แข่ง เชื่อว่าเกมนี้แดนกลางของเชลซีจะเอาอยู่นะครับผมและทำเกมให้ตัวรุกในแดนหน้ายิงประตูได้ ฟันธงนะครับอันนี้ส่วนตัวฟันธงสกอร์เกมนี้เชลซีชนะสองประตูต่อศูนย์ อาจจะมีดูกูทำประตูได้ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับผม คาดการณ์ คุยก่อนเขี่ยบอลวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ